สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายดาวจะมาทำวิธีการใส่โฆษณาในวิดีโอของเราให้ดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ คนที่รู้แล้วก็ผ่านนะคะ อันนี้ยายดาวจะบอกกับคนที่ยังไม่รู้นะคะเราก็เปิดเข้ามาในนะคะในหน้าของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปในวิดีโอใดวิดีโอที่วิดีโอหนึ่งที่เรายังไม่ใส่โฆษณานะคะแล้วคลิกเข้าไปตรงมุมด้านซ้ายมือนะคะ จะมีตัว S ข้างล่างนะคะ เข้าไปตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีมาให้เลือกให้ฟิงทุกอันเลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกทุกอัน แล้วล่างสุดมันจะมีบอกว่าหลังวิดีโอก็มีโฆษณาด้วยใช่ไหมคะเราก็คลิกลงไปด้วย แล้วอันที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะมีเขาใส่ให้เลยอัตโนมัติอยู่เราติ๊กเข้าไป หรือว่าเราจะจัดการเองก็กดไปที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ เขาจะเขียนว่าใส่โฆษณาตรงกลางนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ พอคลิกไปแล้วนะคะ ก็จะมาอีกหน้าหนึ่งซ้อนขึ้นมาข้างบนนะคะ คือจะเห็นได้ว่าเนี่ยยายดาวได้ใส่โฆษณาไปแล้วเยอะๆนะคะในไลฟ์สดอันนี้
แล้วที่เห็นเป็นแถบๆ
ข้างล่างของวิดีโอนี่นะคะ เป็นขีดขั้นๆเป็นรั้วๆอยู่นะคะ ที่เป็นแถบสีน้ำเงินนั้นนะคะ คือเราเพิ่งใส่โฆษณาลงไปนะคะ แล้วตรงขีดยาวๆที่มีปุ่มข้างบนนะคะ อันนั้นคือณจุดๆนั้นนะคะ เป็นที่ระบุว่าตำแหน่งนั้นน่ะเราสามารถใส่หรือลบโฆษณาที่ใส่ลงไปแล้วได้นะคะ เราเอาลูกศรนะคะเอาเมาส์เลื่อนนะคะ ตัวขายาวๆนี้ไปไว้ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะคะ คือแถบข้างล่างนี้มันจะบอกว่าตำแหน่งณวินาทีหรือว่านาทีไหนของวิดีโอที่คุณจะอยากจะใส่โฆษณาลงไปนะคะ เมื่อเราวางขีดยาวที่มีปุ่มแล้วไว้ตรงณจุดนั้น แล้วเราอยากเอาโฆษณามาใส่ตรงนี้นะคะ เราก็เอาเมาส์นะคะไปคลิกตรงข้างบนตัวหนังสือที่เป็นสีน้ำเงินอยู่ข้างบนที่มีเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ การที่เราคลิกลงไปก็หมายถึงว่าเราได้ใส่โฆษณาลงไปแล้วดูนะคะ พอใส่คลิกลงไปแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าแถบข้างล่างตรงขีดนั้นจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วที่ขีดเดียวกันนี้แหละ สมมติว่าเราอยากจะลบโฆษณาตรงนี้ออกนะคะ เราก็ไปคลิกตรงนั้นมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วเราก็มากดที่ข้างบนนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงวิดีโอณวินาทีนี้หรือเนี่ยณนาทีนี้น่ะตรงแถบมันจะมีสีเข้มกว่าที่อื่นอยู่นะคะลางๆนะคะ อาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ อันนั้นก็หมายถึงว่าเรา select ตรงนั้นแล้วนะคะเราคลิกตรงนั้นภาษาดัชด้วย แล้วทีนี้เราก็กดตรงที่ถังขยะนะคะ รูปถังขยะตรงนี้ก็แสดงว่าเราได้ลบไอ้นั่นลงออกไปแล้ว ได้ลบโฆษณาตรงจุดนั้นออกไปแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะใส่โฆษณาไปใหม่ เราก็ไปกดตรงที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งหรือว่าหลาย ๆ ครั้งก็ได้นะคะ แล้วโฆษณามันก็จะขึ้นตามที่เรากดนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเราใส่ตามที่เราต้องการแล้ว แล้วก็อย่าลืมกด save นะคะ ก็ประมาณ 2 ครั้งนั่นแหละ อันนี้ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่ 2 นะคะ กด save ลงไป ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าถึงแม้เราจะกำหนดให้มันขึ้นบ่อยๆ แต่ผู้ที่จะเอาโฆษณามาลงในคลิปเราจริงๆ ก็คือพี่ยูเท่านั้นนะคะ เรากำหนดเองได้ แต่เขาไม่ได้เอามาใส่เสมอไปนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอตัวอย่างนะคะของวิดีโอที่ยายดาวเคยไลฟ์สดไว้ อันนี้จะซ่อนไว้ไม่ให้คนดู เพราะว่าคนดูมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เสียเวลาเปล่าดูไปแล้วเงินก็ไม่ขึ้นก็เลยไม่เปิดให้คนดูนะคะ เสียเวลาเฉยๆก็เลยปิดไว้ แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าจะเอาไปทำเป็นวิดีโอก็ได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นการทำใส่โฆษณาในคอมพิวเตอร์นะคะ ในแต่ละวิดีโอนะคะ ข้างๆนี้ก็จะมีตัวหนังสือตัวรูปตัวดินสอนะคะ แล้วก็อะไรหลายอย่างนะคะที่แต่ละวิดีโอมีขึ้นไว้นะคะ เราก็จะไปจัดการเปลี่ยนแปลง edit อะไรก็ได้ก็กดตรงที่ตัว รูปดินสอนะคะ หรือว่าเราจะไปจัดการการเปิดสร้างรายได้ เราก็ไปกดที่ตัว S นะคะ มันก็จะมีอยู่สองที่เนาะ ข้างซ้ายสุดของหน้านี้ก็มีตัวเล็กตัว S ที่เป็นอยู่ข้างล่างสุดนะคะ หรือว่าตัว S ที่อยู่ข้างๆกับวิดีโอนี้กดได้ทั้งสองอันนะคะ หรือว่าจุดสามจุดนี้ก็จะเป็นการเลือกหลายอย่างก็กดเข้าไปดูนะคะ เข้าไปอ่านดู ส่วนข้างๆต่อมาก็คือเราจะกำหนดเป็น private หรือว่าเป็น public ก็ได้นะคะ open ให้คนดูก็ได้ หรือว่าปิดไว้ไม่ให้คนดูก็ได้นะคะ ส่วนตัว S สีเขียวนี้ก็คือมันเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ถ้ายังไม่เป็นสีเขียวก็ให้เราไปคลิก แล้วก็เลือกไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวนะคะ การที่เราโพสต์วิดีโอแต่ละครั้งนะคะ พี่ยูจะทำการตรวจสอบก่อนว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้หรือไม่นะคะ และในช่วงเวลาที่เรารอนะคะ เราควรจะปิดไว้ให้เป็น private ก่อน หรือว่าแพลนการว่าให้เปิดในช่วงเวลาไหนก็ได้ ก็กดตรงที่คำว่า plan ล่างสุดอยู่ในนอกกรอบของสี่เหลี่ยมนั่นนะคะ แล้วมันก็จะมีเวลาวันที่มาให้เรากรอกอีกทีหนึ่งข้างบนนะคะ อันนี้ <laughs> มองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าบางทีนะคะ พอเราลงวิดีโอปั๊บนะคะ เพื่อนก็จะรีบเข้ามาดูเลย ทั้งที่วิดีโอเรายังไม่มีโฆษณาแล้ว หลายคนก็จะบอกว่า เออ โคไม่เข้า โคไม่เข้า เพราะว่าเพิ่งเราลงได้แค่แป๊บเดียว พี่ยูเขาต้องตรวจสอบก่อนว่าเหมาะสมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีคนที่ลงวิดีโอใหม่ๆ ควรจะกำหนดให้เป็น private ก่อนนะคะ ก่อนที่เขากำลังในขณะเวลาที่เขากำลังตรวจสอบเนี่ย เพื่อนก็จะได้ไม่ต้องมาดูวิดีโอเราเสียเวลาเปล่า ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะเป็นการใส่โฆษณาเปิดสร้างรายได้ อ๋อ อยากใส่โฆษณาเองนั้น เราไม่สามารถใส่ได้ในมือถือนะคะ คือว่าเราเปิดสร้างรายได้ได้ แล้วถ้าเป็นวิดีโอที่ยาวกว่า 8 นาทีขึ้นไป 8 กว่าๆนะคะ ก็จะใส่ตรงหัวท้ายแล้วก็กลางคลิปได้นะคะ นี่คือมันจะมีให้เราติ๊กติ๊กติ๊กนี่แหละ อันนี้คือเปิดสร้างรายได้เนาะ แล้วเวลาเราอัปโหลดวิดีโอนะคะ มันหน้าใน YouTube Studio มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีสามช้อยให้เลือก คือที่เป็นตัวปากกา คือว่าเราจะเปลี่ยนหัวข้อ ใส่ใน playlist ใส่แท็ก ใส่อะไรเนี่ย เรากดตรงนั้นใช่ไหมคะ ส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นตัว S ก็คือเปิดสร้างรายได้นะคะ แล้วก็อันขวาสุดนั่นก็คือเป็นแบบขั้นสูงหมายถึงว่าเรากำหนดว่าวิดีโอนี้ทำสำหรับเด็กหรือไม่นะคะ อันนั้นคืออันที่3นะคะ ส่วนอันที่เปิดสร้างรายได้ก็คืออันตรงกลางที่เป็นรูปตัว S รูปดอลลาร์นะคะ แล้วมันก็จะมีให้ฟิงเป็นสีน้ำเงิน ถ้ามันยังเทาอยู่เราก็เปิดเป็นสีน้ำเงิน เพิ่มเติมนะคะ ส่วนไอตัวที่3นะคะที่เป็นดอกจันนั้น ถ้าเราเลื่อนลงล่างสุดนะคะ มันก็จะมีข้อความให้เลือกอีกข้อความหนึ่งในนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็น ไอ้ที่เป็นตัวสุดท้ายนั่นแหละ เราจะต้องไปกดให้มันเป็นสีเทานะคะ ต้องไปปิดออก เพราะว่ามันหมายถึงว่าให้อนุญาตให้ใช้ทำงานร่วมกันได้ หมายถึงว่าวิดีโอนี้นะเขาเอาของเราไปใช้ได้ในอะไรก็ได้นะคะถ้าเราเปิดเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่ถ้าเราปิดไม่ให้มันเป็นสีน้ำเงิน ก็ไม่ให้คนเอาของเราไปใช้นะคะ นี่คือใน iPhone นะคะ การเปิดสร้างรายได้ใน iPhone ส่วนใน Samsung นะคะ จะเป็นตัวหนังสือเราก็กะกะเอา คือตัวแรกมันก็จะเป็นตัวหนังสือ ถ้าใครมีเป็นภาษาไทยก็จะง่าย ถ้าใครมีเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาดัตช์หรือภาษาอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ ก็คือไอ้ที่เปิดสร้างรายได้ก็คือตัวที่สองคำที่สองนะคะ ส่วนคำแรกก็คือการใส่หัวข้อเปลี่ยนแปลงหน้า thumbnail ก็คือหน้าปกนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอนะคะ พี่ดาวจะมาช่วยตอบคำถามไอ้ที่เรารู้นะคะ ถ้าไม่รู้ก็จะไป search หามาตอบให้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำวิดีโอปังๆกันนะคะ เฮงๆมันๆเด้อค่ะ